ค่ะ สวัสดีค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็จะพา มาดูวิธีการช่วยชีวิตน้องแมมนะคะ ช่วงนี้ฝนตกบ่อยนะคะ ถ้าสังเกตเนี่ยจะมีบางต้นนะคะ โดยเฉพาะแมมขนแกะเนี่ยนะคะ เมื่อเขาเจอความชื้นมากๆ เขาก็จะเน่าได้ง่ายมากๆเลยนะคะ ปกติดินปลูกแคคตัสที่บ้านเนี่ยก็จะใช้สูตรดินปลูกคล้ายๆกันนะคะ แต่ละสายพันธุ์เขาก็จะมีการทนความชื้นได้ไม่เท่ากันค่ะ โดยเฉพาะน้องแมมขนแกะเนี่ยนะคะ อันนี้เป็นต้นแรกที่ คือจริงๆตอนซื้อมาซื้อมาสองกระถางนะคะ ตะกี้เป็นต้นแรกที่ช่วยชีวิต และนี่ก็เป็นต้นที่สองนะคะ ที่เพิ่งสังเกตเห็นว่าเขาเน่าก็เลยเอามาปาดส่วนที่เน่าออก แล้วก็ทาปูนแดงไว้ อันนี้ทาไว้ประมาณหนึ่งสัปดาห์แล้วนะคะ ค่ะ ก็เขาเริ่มออกดอกแล้วนะคะ โชคดีที่ไปเห็นก่อนว่าเขาเริ่มมีบางส่วนที่เน่านะคะ ก็เลยช่วยชีวิตไว้ทัน เพราะฉะนั้น เอ่อ ก็เลยลดความเสี่ยงโดยการแยกหน่อของเขาออกจากต้นแม่นะคะ เพื่อที่จะเช็คว่ามีส่วนไหนที่เน่า แล้วก็จะปาดออก แล้วก็ทาปูนแดงให้แผลแห้งก่อนนะคะ ส่วนรากที่รู้สึกถ้าเกิดว่าเขายาวเกินไปหรือว่ามีการอาการเหี่ยวก็ตัดแต่งรากนะคะ เพื่อให้เขางอกรากใหม่นะคะ ทีนี้ปูนแดงที่ใช้นะคะ ก็จะใช้เป็นแบบหลอดเพื่อความสะดวกในการใช้หรือใครจะใช้แบบถุงที่ซื้อตามตลาดนัดก็ได้นะคะ ไม่ได้ซีเรียสนะคะ ส่วนดินรอบนี้นะคะ ก็จะทำให้ดินมีความโปร่งกว่าปกตินะคะ โดยจะใส่เพอร์ไลท์ผสมเข้าไปด้วยนะคะ เน้นทรายมากขึ้นนะคะ กระถางก็จะใช้กระถางที่ก้นไม่ลึกมากนะคะ แล้วก็รองกาบมะพร้าวสับเยอะๆนะคะ เพื่อให้เขาระบายน้ำได้ดีค่ะ นะคะ หลังจากที่ใส่ดิน ไปนะคะ ใส่ต้นไป ก็จะวางนะคะ ด้านบนเนี่ยก็จะใส่ เอ่อ ทรายล้วนเลยนะคะ เพื่อให้เขาระบายความชื้นได้ดีมากขึ้นนะคะ จะไม่โรยด้วยหินเหมือนต้นอื่นๆนะคะ นะคะ หวังว่าน้องเนี่ยรอบนี้น่าจะรอดนะคะ แล้วก็จะไปวางวัก เอ่อ พักไว้ในที่ร่มประมาณหนึ่งสัปดาห์นะคะ พอรากเขางอกค่อยเอาไปวางไว้ที่แดดเหมือนเดิมค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ขอจบเพียงเท่านี้ค่ะ สวัสดีค่ะ